สวัสดีครับ อย่างที่บอกไปบ่อยๆนะครับ ว่าการแสดงสดๆอย่างมวยปล้ำกับความผิดพลาดเนี่ยเป็นของคู่กัน นั่นจึงทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ ซึ่งในปี 2021 ที่ผ่านมาก็มีให้เห็นกันแบบตำตาอยู่พอสมควร ถ้าทุกครั้งที่นักมวยปล้ำออกไปปรากฏตัว แล้วทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้แบบเป๊ะ 100% มันก็คงจะดีอะเนาะ แต่ความเป็นจริงมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นได้เลยครับ เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะก่อนเริ่มแมตช์ระหว่างแมตช์หรือหลังจากที่แมตช์จบลงไปละ ซึ่งก็มาจากมากมายหลายสาเหตุ นักมวยปล้ำก็เลยต้องด้นสดเพื่อที่จะผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปให้ได้ เหตุการณ์นอกสคริปต์บางอย่าง บางทีก็ไม่ได้มาจากเรื่องไม่คาดฝันนะครับ แต่เป็นตัวนักมวยปล้ำเองนั่นแหละ ที่สร้างเรื่องสร้างราวทำให้มันเป็นเรื่องขึ้นมาซะเอง และแม้ว่าปี 2021 จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ แต่ขอย้อนมาเก็บตกประเด็นน่าสนใจอันนี้สักนิดหนึ่งละกัน และนี่คือ 5 เหตุการณ์ที่นักมวยปล้ำนอกสคริปต์ในปี 2021 ครับแมตช์ระหว่าง Charlotte Flair กับ Nia Jax ปี 2021 ที่ผ่านมาเรียกได้ว่าคือปีทองของ Charlotte Flair อย่างแท้จริง คือมีโมเมนต์อะไรก็ไม่รู้ที่ชวนปวดหัวเต็มไปหมด หนึ่งในนั้นคือแมตช์ที่เจอกับ Nia Jax ในศึก RAW เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม และที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะการปล้ำในแมตช์นั้นมันไม่ได้ออกมาตามแผนที่วางไว้แบบ 100% คือใครดูก็รู้ครับว่าแมตช์นี้มันไม่ปกติแน่นอน ตอนแรกแมตช์มันก็เป็นไปตามปกตินะ แต่อยู่ๆบรรยากาศบนเวทีระหว่าง Charlotte Flair กับ Nia Jax ก็มาคุจัดๆ ทั้งคู่มีความไม่พอใจกันจริงๆ เลยทั้งหมัดทั้งทุบทั้งล็อกทั้งเตะแลกกันจริงๆ ถ้าเธออะไรเนี่ยไม่ทรงไม่เซลกันละ คือดูไม่เหมือนมวยปล้ำ เหมือนคนมาทะเลาะกันให้ดูมากกว่า แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็งัดความเป็นมืออาชีพอันน้อยนิดที่ยังเหลืออยู่ ทำให้แมตช์จบลงตามแผนที่วางเอาไว้ได้ นั่นคือ Nia Jax เป็นฝ่ายชนะ โดยจับกด Charlotte Flair ที่เป็นแชมป์หญิงของศึก RAW ณเวลานั้นไปได้ครับ Riddle ลืมบท ปีนี้ถือว่าเป็นปีเฮงสำหรับ Riddle สุดๆเลยนะครับ เพราะได้เป็นทั้งแชมป์ US แล้วก็แชมป์แท็กทีมร่วมกับแรนดี้ ออร์ตันในนาม RK Bro ที่ได้รับความนิยมแบบถล่มทลาย แต่นอกจากความสำเร็จที่ติดตาทุกคน ความ fail ที่หลังเวทีของ Riddle ก็คิดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนจำได้ดีเหมือนกันนะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในศึก RAW เมื่อวันที่ 29 มีนาคมนะครับ วันนั้น Riddle ไถสกูตเตอร์เข้าไปพูดคุยกับอาสกะที่หลังเวที ซึ่งการสนทนาก็ดำเนินไปได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ พอ Riddle ดันลืมบทขึ้นมาดื้อๆ ก็เลยไถสกูตเตอร์ออกจากซีนไปเลย ปล่อยให้อาเจยืนอ้องทำอะไรต่อไม่ถูกเลยทีเนี้ย ทอมฟิลิปที่เป็นผู้บรรยายในตอนนั้น ก็เลยช่วยแก้เกอร์ไปว่า Riddle มันเป็นคนอินดี้ แม้ว่าจะเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นแบบของจริงนะครับ แต่เหตุการณ์ที่ว่าดันกลายเป็นดีขึ้นมาซะงั้น พอมันดันเข้ากับพฤติกรรมของคาแรคเตอร์ Riddle แบบพอดิบพอดี Charlotte Flair แจกของชำร่วย อย่างที่บอกไปนะครับว่าปีที่แล้วมันปีของ Charlotte Flair จริงๆ ข้อนี้ก็เลยส่งเข้าประกวดโดยคุณแม่อีกแล้วครับท่าน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในศึก Money in the Bank นะครับ ซึ่งเป็นศึกใหญ่ศึกแรกที่ WWE มีการจำหน่ายบัตรให้ผู้ชมเข้าชมได้แบบเต็มความจุของสนาม และเนื่องในโอกาสพิเศษแบบเนี้ย สมาคมก็เลยประกบบิ๊กแมตช์จัดหนักจัดเต็มต้อนรับการกลับมาของคนดูกันซะหน่อย หนึ่งในนั้นคือการเจอกันระหว่าง Charlotte Flair กับเรียริปลีย์โดยมีแชมป์หญิงของศึก RAW เป็นเดิมพัน วันนั้นแฟนๆร่วมกันต้อนรับการกลับมาทำโชว์แบบมีคนดูในสนามได้อบอุ่นสุดๆ โดยการตะโกนว่า We want Becky เรียกว่าไม่มีความเกรงใจนักมวยปล้ำที่ยืนอยู่บนเวทีทั้งคู่เลยทีเดียว คุณแม่ได้ยินแบบนั้นก็ขึ้นเดเลยชูนิ้วแจกของชำร่วยให้คนดูไปเต็มๆ จากนั้นก็ค่อยมาสร้างแมตช์ที่ยอดเยี่ยมร่วมกับเรียริปลีย์ครับ ผลการปล้ำในวันนั้นเป็นคุณแม่ที่เอาชนะไปได้ แต่ยังครับ แฟนๆก็ยังหาทำอยู่นั่นแหละ ในศึก RAW คืนต่อมาก็ยังตะโกนหาเบกกี้ไม่เลิก คุณแม่ก็เลยต้องจัดนอกสคริปต์ไปอีกดอก โดยการบอกว่าเบกกี้นะมันยังไม่ว่าง มันให้นมลูกอยู่ที่บ้านโว้ย กุญแจมือเจ้าปัญหากับท่านมหาจักรพรรดิซามัว ภาพรวมของโรมันเรนในปี 2021 ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์ธรรมดาหรือว่ามีแชมป์เป็นเดิมพัน แมตช์เดี่ยวหรือว่าแท็กทีม ท่านหัวหน้าเผ่าก็เก็บชัยเรียบ แต่ในความ perfect ที่ว่ามันก็ดันมีจุดด่างพร้อยที่ทำให้ท่านต้องมัวหมองหน่อยๆ โดยเกิดขึ้นในแมตช์ป้องกันแชมป์ Universal กับเควินโอเว่นในศึก Royal Rumble แบบ Last Man Standing ครับ ช่วงท้ายแมตช์เนี่ยท่านโดน KO จับใส่กุญแจมือแล้วล็อกติดกับเสาเอาไว้นะครับ ทีแรกท่านพยายามจะกระชากด้วยตัวเอง แต่ทำยังไงก็ไม่หลุด กรรมการก็นับถึง 9 แล้วด้วย ท่านเลยต้องอัดกรรมการสมอบกระแตตุ๋ย ไม่งั้นเสียแชมป์แน่ๆ หลังจากนั้นท่านก็เรียกกุนซืออย่างพอลเฮแมนให้เอากุญแจมาช่วยไข แต่ไม่รู้ไขท่าไหนนะครับ ไขเท่าไหร่ก็ไขไม่ออก กรรมการคนใหม่ก็ออกมานับไปเรื่อยๆ แต่อยู่ๆก็หยุดนับไปเฉยเลย เพราะไม่มีทีท่าว่าท่านจะหลุดจากกุญแจมือได้ทันเวลา ขืนนับต่อไป KO ได้เป็นแชมป์ใหม่แน่นอน กรรมการเลยเลือกที่จะยืนเหม่อนอกบทไม่นับต่อซะอย่างนั้น คือยืนรอไปเรื่อยๆจนกว่าท่านจะไขกุญแจออกนั่นแหละครับ แล้วท่านก็คว้าชัยป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ในที่สุด การแลกแชมป์ระหว่าง Charlotte Flair กับ Becky Lynch ถ้าพูดถึงการนอกสคริปต์ในปี 2021 คงไม่มีอันไหนเด็ดดวงไปกว่าอันนี้แล้วล่ะครับ นั่นคือเหตุการณ์แลกแชมป์ระหว่าง Charlotte Flair กับ Becky Lynch เพราะเอาจริงๆมันเป็นไอเดียที่โคตรสิ้นคิดตั้งแต่ต้นแล้วครับ ไม่รู้ว่าทีมงานคิดอะไรอยู่นะ ถึงจับแชมป์หญิงย้ายสลับฝั่งกันในการ draft ทำให้ต้องเกิดการแลกแชมป์กันขึ้นมาใน SmackDown เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม ถ้าเหตุการณ์ทุกอย่างเป็นไปตามสคริปต์ Charlotte Flair จะต้องส่งแชมป์ของฝั่ง RAW ให้กับเบกกี้ก่อนนะครับ ตามรายงานเขาบอกว่าที่ทำแบบนั้นเพื่อที่จะให้มีช่วงเวลาเล็กๆ ที่เบกกี้ได้ถือแชมป์พร้อมกันทั้งสองเส้น แล้วชาร์ลอตก็ค่อยรับแชมป์ฝั่ง SmackDown มา แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่เกิดขึ้น ในขณะที่ชาร์ลอตจะต้องส่งแชมป์เบกกี้ก็ยื่นมือเพื่อที่จะไปดึงมา แต่ปรากฏว่าคุณแม่ดันทิ้งเข็มขัดลงพื้นไปแบบดื้อๆ ซอนยาเดวิลที่มีหน้าที่ดูแล segment ที่ว่าก็พยายามคุมสถานการณ์แล้วนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่มีทางเอาอยู่ พอเบกกี้เห็นแบบนั้นก็เลยโยนแชมป์ฝั่ง SmackDown ใส่คุณแม่ไปบ้าง ซึ่งพอคุณแม่รับปุ๊บก็ดันปล่อยลงพื้นไปอีกเส้นหนึ่ง ก่อนที่เรื่องราวจะเลยเถิดไปไกลกว่านี้นะครับ ซาชาแบงค์ที่เหมือนระฆังหมดยกก็เปิดตัวออกมา โดยพุ่งเป้าไปที่คุณแม่ทันที พอย้ายมาค่ายเดียวกันแล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เพียงพอที่จะทำให้มันกลายเป็นช่วงเวลาที่โคตรแย่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ไปแล้วครับ ซึ่งก็ยังไม่จบนะครับ พอหลังจากที่ทั้งคู่กลับเข้าไปที่หลังเวที ก็ยังไปเผชิญหน้ากันต่อ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความบาดหมางระหว่างชาร์ลอตกับเบกกี้ จนทั้งคู่ต้องไป fight กันในศึก Survivor Series ซึ่งเป็นเรื่องถนัดของ WWE เลยล่ะครับ ในการจับเอาเรื่องจริงมาเขียนบท และเมื่อรวมเข้ากับการปล้ำอันยอดเยี่ยม ก็ทำให้เนื้อเรื่องที่เกิดขึ้นออกมาดุเดือดถูกใจแฟนๆเลยล่ะครับ และนี่คือ 5 เหตุการณ์ที่นักมวยปล้ำนอกสคริปต์ในปี 2021 ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ก็ได้แต่หวังว่าปีนี้คุณแม่จะลดดีกรีความห้าวลงบ้างนะครับ บอกกงๆนะ ว่าช่วงหลังก็เริ่มจะไม่ไหวจะเคลียร์กับคุณแม่เหมือนกันเนี่ย เราพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ